คลิปนี้จะขอพูดถึง Destiny Gundam หุ่นสร้างระดับ SSR ที่สามารถสร้างได้ในแปลนผังนะครับ Development ของซีรีส์ Gundam Seed Destiny กับตัวละครกาชาที่สามารถหาได้ในตู้ของ High New Gundam นะครับ อย่างเจ้า Rey Za Burrel สายแทงนะครับที่มาพร้อมกับหุ่นประจำตัวอย่างเบสซาคุแฟนทอม ผมขอเรียกชื่อเจ้าตัวนี้ว่าเรซามาเอลแล้วกันนะครับ ตามบทพากย์ของพากย์ไทย ซึ่งเรียกได้ติดปากมากกว่านะครับ จริงๆชื่อมันอ่านว่าเรซาเบเรลนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นปากเท่าไหร่ เจ้าเรซามาเอลนะครับก็จะเป็นสายแท้งกาชานะ ที่มีค่า defense ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ 608 ที่เลเวล90 แล้วก็จะเด่นในด้านของ status Awaken นะครับ ซึ่งไม่ค่อยจำเป็นกับหุ่นนะครับที่มันขับได้เลยทั้ง 3 ลำนะ ประกอบไปด้วย วินดัมจากตู้กาชาเดียวกันนะครับ ที่เป็นของ Neo l o n o k นะ ตัวนี้คือมันจะใช้อาวุธนะครับไทที่เป็นเลนนะครับทั้งสองท่า อีกลำหนึ่งคือหุ่นประจำตัวนะครับของเจ้าตัวนี้ก็คือเบสซาคุแฟนทอมเนี่ย ก็ใช้เลนในการคำนวณทั้งสองท่าเช่นกัน และลำสุดท้ายที่ผมกำลังจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือ Destiny สายสร้าง ตัวนี้นะครับก็อาวุธนะครับที่ใช้หลักๆ ก็จะไม่มี Awaken เช่นกันนะใช้เลนแล้วก็มีรี ก็พอจะพูดได้ว่าแม้เจ้าเลซามาเอลนะครับมันจะเด่นด้าน Awaken แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับอาวุธเนี้ยในการคำนวณของหุ่นตัวไหนที่มันขับเลย จะมี Support Defense 1 ครั้งนะครับ1โล่แล้วก็อีก 1 โล่นะครับต้องขับ Seed Destiny ก็คือในหุ่น 3 ตัวที่ว่ามา กลายเป็น 2 โล่นะครับแล้วก็เวลา Support Defense จะได้ Defense เพิ่มขึ้น 15%มีตัว skill ที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับอย่าง Force Guard ลด damage ได้ 15% 1 turn แล้วก็มีการติดมานะครับเป็น Attack Burst Level 3 เพิ่ม damage 15% 1 turn เช่นกัน ถือว่าเป็นตัวละครผู้ขับขี่ระดับ SSR นะครับสีทองที่มีโล่ 2 โล่นะครับซึ่งหาค่อนข้างยาก แต่ว่าจำกัดเฉพาะซีรีส์ Seed Destiny เท่านั้น หุ่นที่เหมาะสมที่สุดในการขับนะครับก็จะเป็นเจ้า Destiny สายสร้างนะ ซึ่งกลายเป็นว่าไม่ใช่หุ่นของตัวเองซะงั้นนะครับ ก็ประกอบไปด้วย ตัวนี้นะครับจะค่อนข้างเด่นในเรื่องของ status ถ้าเกิด level max นะครับ 100 แล้วก็ 3 ดาวเนี่ยจะเป็น Defense นะครับสูงถึง 11,388 HP 103,283 มีระยะเดิน 5 ช่อง แล้วก็ลงได้ทุกพื้นที่นะครับ วงกลมหมดเลยนะยกเว้นใต้น้ำที่ลด move ครึ่งหนึ่ง มีโล่ให้นะครับ ป้องกันได้ 20%นะ เวลาตั้งป้องกัน Support Defense แล้วก็มี status พื้นฐานนะครับ เพิ่ม Defense อีก 10%อันที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ก็คือการชาร์จ EN นะครับต่อ turn แล้วก็อันนี้นะครับ จะมี Phase Shift นะครับที่ป้องกัน Physical ได้ถึง 30% ในแง่ของอาวุธนะครับที่จะเด่นก็จะมีอาวุธ 2 อันนะครับก็คือตัวที่เป็น M2000 GX High Energy Long Range Beam Cannon นะครับโจมตีได้ระยะ 4 ช่อง ตัวนี้ Power 4,680 แล้วก็ลดอาวุธฟิสิกส์นะครับลงได้ 25%อีกท่าหนึ่งจะเป็น Extreme Blast Mode นะครับอันนี้ Power ค่อนข้างสูงนะ 5,400 ระยะ 1-3 ช่อง ลด Attack Down ได้ถึง 25% ส่วนอีก 2 ท่าคิดว่าไม่ได้ใช้นะครับ เป็นท่าที่ระยะ แล้วก็ power ต่ำกว่า แล้วก็ไม่มี debuff ถือว่าเป็นหุ่นตัวฟรีนะครับ สมรรถนะดีมากๆนะครับ ตัวหนึ่งของสายป้องกัน ทั้งในแง่ status พื้นที่ และอาวุธนะครับที่จะเด่นที่สุดก็คือในเรื่องของการต้านทานนะครับ physical ทั้งในตัวของอาวุธเอง แล้วก็ตัวของ ability การต้านทาน physical จาก Phase Shift สูงสุดก็คือได้ถึง 55% ถ้าเทียบกับหุ่นประจำตัวที่ได้มาพร้อมกันนะครับ อย่างเจ้า Base Zaku Phantom status โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างแย่กว่า Destiny Gundam นะครับ ที่ 3 ดาว เลเวล100 นะ HP อาจจะสูงหน่อยนะครับ 102,000 เนี่ย เพราะว่ามันได้ ability นะครับในการเพิ่ม HP แล้วก็ Mobility ผมคิดว่าจำเป็นน้อยนะ เพราะว่าหุ่นส่วนใหญ่อะมันหลบไม่ค่อยได้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีเงื่อนไขพิเศษนะครับ ก็คือ HP มากกว่าครึ่งหนึ่งได้เพิ่ม Defense 10% ก็แทนที่จะติดมาตรงๆนะครับดันมีเงื่อนไขตรงนี้เพิ่มเติมมา ทำให้ status Defense โดยรวมนะครับก็ถือว่าน้อยกว่านะ ก็คือถ้าเกิดยิ่งเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ยครับในตัว Defense เนี่ยจะหายไปเลย Move ก็เหลือแค่ 4 นะครับ แล้วก็พื้นที่ก็ยิ่งแย่นะครับ เพราะว่าบินไม่ได้ ก็ยังดีว่ามีโล่ติดมาให้นะครับ ส่วนอาวุธนะครับก็จะมีระยะ 3-4 ช่องกับ 1-3 ช่อง ตัวนี้จะเป็นการลด Attack Down 25%อีกข้างหนึ่งจะเป็นการลด beam 25%ก็ถือว่าไม่ค่อยเด่นนะครับในหุ่นที่เป็นสายกันดั้มซีดนะที่จะเด่นในเรื่องของการต้านทาน Physical ก็จะเหนือกว่าแค่ในเรื่องของการสามารถสู้กับ beam ได้ ส่วน Power นี่ถือว่าน้อยกว่าทุกด้านนะครับ อีกลำหนึ่งก็จะเป็นวินดัมนะครับของ Neo l o n o k นะ ลำนี้ status Defense ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับหมื่นกว่านะ HP เท่าพอๆกัน เพราะว่าจะมี status ในการเพิ่ม Defense Evasion ที่จำเป็นน้อยกว่า แล้วก็มี Phase Shift ต้านทาน Physical นะครับ ในแง่ระยะการเดินนะครับ 5 ช่องกับได้ทุกพื้นที่เนี่ยก็ถือว่าพอๆกัน มีโล่มาให้ ในด้านของอาวุธนะครับ ถือว่าค่อนข้างแย่ที่สุดนะครับในเรื่องของระยะ เพราะว่าทั้ง 2 ท่านะครับมีระยะสูงสุดคือ 3 ช่อง ท่าหนึ่งนะครับจะเด่นกว่าในเรื่องของการลด Attack Down นะครับสูงกว่า 5%เป็น 30%ส่วนอีกท่านะครับจะด้อยกว่าในเรื่องของการลด Physical เหลือแค่ 20%และด้อยกว่าในแง่ของ Power ทั้ง 2 ท่าเช่นกัน เพราะฉะนั้นทั้ง 3 ลำที่เจ้าเลซามาเอลขับได้นะครับผมจึงแนะนำให้ขับเจ้าตัวที่เป็นตัวฟรีนะครับ เพราะว่าสามารถทำ3ดาวได้ง่ายที่สุด เดี๋ยวก็จะทำการทดสอบประสิทธิภาพของเจ้า Destiny ให้ดูนะครับ แต่ว่าได้แค่ 1 ดาวเนื่องจากว่าเป็นหุ่นที่สร้างได้ยากมากๆนะครับ ที่บอกว่าสร้างได้ยากมากๆนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันหุ่นที่อยู่ก่อนหน้านะครับ ไม่มีตัวไหนที่สามารถ capture ได้ ซึ่งทำให้นะครับตัวมันในการสร้างตัวหนึ่งต้องใช้ตัวที่เป็นเฟืองเฉพาะของ Seed Destiny นะครับถึง 114 อัน ตัวมันเองอีก 3 อัน ที่ขนาดว่าทำการ skip นะครับด่าน hard ทุกวันวันละ 3 ครั้งนะ แล้วก็ผมลงนะครับ skip ของ normal เพิ่มเติมด้วยก็ยังรู้สึกว่าเฟืองนะครับของ Seed Destiny ไม่ค่อยพอใช้ในการผลิต ซึ่งตัวผมเองก็ค่อนข้างขี้เกียจนะครับในการลงแบบ manual จริงๆแล้วถ้าเกิดลง manual ด่าน hard อ่ะมันจะเก็บเฟืองนะครับได้ต่อรอบก็คือ3เฟืองนะครับเพียงแต่ว่านั่นแหละมาเสียเวลา ก็ค่อยๆสร้างไปก็ได้นะครับสำหรับซีรีส์ Seed Destiny นะทั้ง Destiny Gundam Legend Gundam แล้วก็ Destroy Gundam จะขอทดสอบประสิทธิภาพการต้านทาน physical แล้วก็การเป็น support 2โล่นะครับในด่านที่เป็น Expert ด่านที่ 2 ก็จะเอา Destiny นะครับ1ดาวลงพร้อมกับเจ้าเลซาเมลนะครับที่เป็นตัวกาชา อีกลำหนึ่งก็จะเอาเป็น Legend นะครับสายสร้างเหมือนกันดาบแดง ลงคู่กับเจ้าเลซาเมลเหมือนกันนะครับแต่เป็นตัว scout อันดับแรกเราจะให้ดูก่อนนะครับ ก็คือความสามารถในการลดที่เป็น physical นะ แล้วก็มี phase shift อ่ะ เพิ่มต้านทานนะครับ ถ้ายิงใส่เจ้าตัวนี้นะ ที่อาวุธระยะ 1 ช่องเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะบังคับใช้นะครับท่า Ultimate Call ที่ระยะ 1 ช่องนะครับ ก็คือจะเป็นท่า Physical เพียงท่าเดียวนะ อีก 2 ท่าจะเป็น Beam ก็ใช้ท่า 1 ช่องนะครับ ก็ เป็นท่านี้นะในการลด Physical ลง 25% แล้วก็ให้มันสวนมานะครับ ปกติจะตายใช่ไหม 85,000
邪魔だ。
อาจจะเหลือแค่ 63,000 นะครับ ต่อไปจะเป็นการใช้ความสามารถ 2 โล่นะครับในการป้องกันนะให้กับเจ้า Legend ก็กาง Force Shield เพิ่ม damage นะครับ ขอใช้ค่ายให้ดูนะ Extreme Blast Mode นะ อันนี้ถ้าเกิดยิงจากระยะ 2 ช่องเจ้าตัวนี้จะสวนไม่ได้นะ ผมค่อนข้างชอบ ความเท่ของท่านี้อยู่นะ ถ้าเกิดมันมาในร่าง UR นะครับที่เป็นสายดาบแดงให้ชินขับอะผมว่าท่านี้เท่อยู่ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องทำอะไรเนาะให้ตัวนี้ standby ไว้ แล้วก็จะลำล่างยิงนะครับ การป้องกันครั้งที่ 1 นะ เหลือแค่ 68,000 เพราะว่า Support Defense อาจจะสามารถใช้โล่นะครับต้านทาน damage ได้ด้วย ก็เลยถือว่าค่อนข้างเบา ทั้งที่เจ้าตัวนี้นะครับ เวลายิงโจมตีนะ ท่าระยะไกลของมันนะมันจะเป็นท่า beam ซึ่งปกติ Phase Shift Armor จะต้านไม่ได้นะครับ beam กับ Special Physical จะเป็นท่าระยะ 1 ช่องนะ เพราะฉะนั้นที่โดนอยู่ตอนนี้น่าจะเป็น1ใน 2 ท่านี้ไม่ beam ก็ Special นะครับ อันนี้คือด่าน Expert ด่านที่ 2 นะ ซึ่งความแรงปกติของบอสด่านนี้จะสามารถฆ่าได้หมดนะครับ แม้แต่กระทั่งพวกตัวแท้ง แต่อันนี้นะครับป้องกันโล่ที่ 1 เหลือแค่ 68,000 ก็ถือว่าป้องกันได้ 2 ครั้งนะ ถือว่าหนาอยู่นะครับสำหรับระดับ 1 ดาว เนี่ยถ้าเป็นตัวทั่วไปนะครับ ก็จะโดนประมาณนี้80,000 กว่า ก็ประมาณนี้นะครับกับการมารีวิวความสามารถของนักบินกาชานะที่ผมคิดว่าถือว่าค่อนข้างเก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับ มี 2 โล่ แต่ก็ควรจะขับ Destiny นะครับเหมาะสมที่สุด ส่วนหุ่นตัวมันเองอ่ะที่เป็นเบสซาคุแฟนทอมกับเจ้าตัววินดัมเนี่ยถือว่าค่อนข้างกากนะครับทั้งที่เป็นหุ่นตัวกาชา อีกตัวละครหนึ่งที่ผมคิดว่าดีนะครับที่อยู่ในตู้นี้ที่ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ ก็น่าจะเป็นเจ้าลูน่ามาเรียฟองนะครับ support 2กระสุน ถ้าเกิดขับซีรีส์ของซี Destiny เนาะ ซึ่งก็จะมีหุ่นหลายตัวเลยนะครับที่เหมาะกับนางไม่ว่าจะเป็นเจ้า Destiny Impulse แล้วก็เจ้า Regent สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ